เวลาเราจะสร้างบ้าน มันมีหลักการ ที่ ผมใช้ตลอดเวลาในการเลือกสถานที่ที่จะสร้างบ้านเนี่ย หลักการง่ายๆ ก็คือ อันแรกสุดก็คือคิดถึงความสะดวก ความง่าย อันดับที่สองก็คือราคาถูก ไม่แพงไม่มีค่าใช้จ่ายมาก และหลักการที่สามก็คือ สบาย อยู่สบาย รู้สึกดี ง่ายถูกสบายนี่คือหลักการที่ผมใช้ในการ ตัดสินว่าจะสร้างบ้านที่ไหน ซึ่ง ผมก็เห็นว่ามันดีมากผมก็ใช้หลักการนี้มาตลอดเพราะว่าผมก็ สร้างบ้านค่อนข้างจะเยอะ เท่าที่ผ่านมา แล้วก็รู้สึกว่าใช้หลักการนี้ดีมาก นอกจากนั้น สิ่งที่เราจะต้อง คิดถึงในการเลือกสถานที่ที่จะสร้างบ้าน ก็คือ อันดับแรก ต้องเลือกสถานที่ที่น้ำท่วมไม่ถึงให้ได้ เพราะว่าการมีบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านดินบ้านไม้บ้านคอนกรีตหรือบ้านอะไรก็ตาม ถ้าน้ำท่วมมาแล้วมันไม่สนุกเลย มันแย่มาก มันลำบากตรงที่ว่าถ้าน้ำท่วมบ้านมันไม่มีห้องน้ำ เวลาปวดขี้ปวดเยี่ยวเนี่ยมันทรมานมาก ไม่มีห้องน้ำ น้ำท่วมเราจะไปเข้าห้องน้ำที่ไหน นี่คือความทุกข์ที่หนักหน่วงมาก ฉะนั้นการเลือกที่ที่น้ำท่วมไม่ถึงจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และ อีกสิ่งหนึ่งที่ เราจะต้องพิจารณาก็คือ ตอนนี้พื้นที่ที่ไม่เคยท่วมเลยเนี่ยอยู่ๆมันก็อาจจะท่วมขึ้นได้ เพราะว่าการพัฒนาในโลกใบนี้มันเร็วมากในปัจจุบัน บางครั้ง หมู่บ้านเราหรืออำเภอเราเมืองเราไม่เคยน้ำท่วมเลยแต่อยู่ๆอำเภอใกล้เคียงไปสร้างถนนกั้นทางน้ำ ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้ หรือ บางครั้งเราอยู่ใกล้ที่ลุ่ม ที่เคยรับน้ำมานานอยู่ๆก็มีคนเอาดินไปถมที่ลุ่มมากขึ้นเพื่อสร้างบ้านจัดสรรสร้าง ห้างสรรพสินค้าสร้างอะไรต่างๆเนี่ย พื้นที่ลุ่มที่เคยรับน้ำ แคบลง มันก็บีบให้น้ำซึ่งฝนตกลงมาเท่าเดิมน้ำก็จะสูงขึ้นก็อาจจะมาท่วม ที่ของเราก็จะกลายเป็นที่น้ำท่วมได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องคิดถึงว่า ถ้าเราจะสร้างบ้าน เราจะหนีน้ำให้ได้อย่างไรและคิดถึงอนาคตไกลๆด้วยว่า ถ้าเกิดน้ำจำเป็นต้องท่วมขึ้นมาเนี่ย เราควรจะถมที่สูงขนาดไหนเราจึงจะรู้สึกปลอดภัย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องคิดถึง สิ่งต่อมาที่จะต้องคิดถึงก็คือ ลม หรือ การไหลของอากาศ การสร้างบ้านในหุบ เล็กๆเนี่ย มันจะทำให้เกิดความนิ่งไม่มีลม มันจะอึดอัด การสร้างบ้านในหุบเนี่ย หลายๆที่ที่เห็นมาเนี่ย ร้อนมากๆมันจะนิ่งใบไม้ไม่กระดิกเลย ร้อนอบอ้าวเพราะว่าอากาศไม่ถ่ายเท ในขณะเดียวกันความชื้นในอากาศจะสูงมากขึ้น ทำให้อึดอัด ฉะนั้นคนที่อยู่ในหุบเนี่ย ส่วนมากก็จะอายุสั้นกว่าคนที่อยู่บนดอยสูง คนอยู่บนดอยสูงมันจะได้ อากาศถ่ายเทที่สะดวกลมพัดผ่านง่าย จะรู้สึกดีความชื้นในอากาศต่ำลง โอกาสที่จะเป็นโรคปอดโรคทางเดินหายใจน้อยลง อันเนี้ย สำคัญนะครับเพราะว่าการมีลมพัดเย็นๆมันทำให้เราอยู่บ้านได้สบายขึ้น และก็ เพลิดเพลินผ่อนคลายมากขึ้น สิ่งต่อมาที่จะต้องคิดถึงก็คือ วิว การมองเห็นไกลๆมองเห็นอะไรสวยๆงามๆเนี่ย มันก็ช่วยเราได้มากทีเดียว ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกอยากอยู่บ้านมากขึ้น ไม่ต้อง หนีจากบ้านเพราะ ความ รู้สึกอึดอัด ไม่ผ่อนคลาย ดังนั้นถ้าเราทำบ้านให้มันน่าอยู่เราก็จะอยู่บ้านมากขึ้น สิ่ง เหล่านี้ผมคิดว่าสำคัญ ที่จะต้องพิจารณาในการ เลือกสถานที่ที่จะสร้างบ้าน แต่ก็มีอีกสิ่งวิธีคิดอีกวิธีหนึ่ง ที่บางครั้งผมก็ใช้เหมือนกันก็คือการเลือก พื้นที่ที่แย่ที่สุดสร้างบ้าน สมมุติว่าเรามีที่กว้างๆแต่มีที่จุดหนึ่งที่ มันแย่มากมันไม่สวยมันดูไม่ดีเลย ผมก็จะเลือกตรงนั้นแหละเป็นที่สร้างบ้าน เพื่อทำที่ไม่สวยให้มันสวยขึ้น อันนี้ก็เป็นการสร้าง ความงดงามสร้างความน่าสนใจให้กับพื้นที่ของเรา อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งและก็อีกวิธีหนึ่งในการคิด ทางเลือกหนึ่งก็คือ เลือกดูดินก่อน อย่างตัวอย่างที่สวนพันๆเนี่ย มันเป็นเนินเขา ส่วนที่ต่ำสุด เราก็เอาไว้เป็นที่ขุดสระ สูงขึ้นมานิดหนึ่งเป็นเนินเขา มันเป็นทรายเป็นดินที่ขุดง่ายเราก็เอาไว้เป็นที่ปลูกผักแต่ที่สูงที่สุดเนี่ยมันเป็นหินลูกรัง มันปลูกอะไรไม่ได้ทำอะไรยากมากเราก็เอาที่ที่เป็นหินลูกรังนี่แหละสร้างบ้าน นี่คือการเลือกที่ที่ ทำให้เราเนี่ย สะดวกสบายก็คือ หินลูกรังเนี่ยมันแน่นดินแน่น เวลาสร้างบ้านมันจะไม่ทรุด มันแข็งมันแน่น ไม่ต้องคิดถึงดินทรุดมันก็ ทำให้ค่าใช้จ่ายถูกลง แล้วก็พื้นที่ที่เป็นหินลูกรังถ้าเราพยายามที่จะปลูกผัก มันค่าใช้จ่ายสูงแต่พอทำเป็นบ้านปุ๊บมันง่ายเลย นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆในการคิด ในการเลือกสถานที่ที่จะสร้างบ้าน สิ่ง หลักการสำคัญก็คือ ง่าย ถูกและสบาย นอกจากนั้นก็ให้คิดถึง น้ำท่วม คิดถึง ลมพัดผ่านได้สะดวกสบายคิดถึงวิว อันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญที่ผมใช้ในการเลือก สถานที่ว่าจะสร้างบ้านตรงไหน ในการเลือกพื้นที่ ที่จะสร้างบ้าน ถ้าเป็นที่ slope ลงแบบนี้ เราจะสร้างที่ไหนดีจริงๆแล้วจะสร้างตรงไหนก็ได้ในที่ slope แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาเราตัด slope ลงเนี่ย ต้องตัดให้มันกว้างๆนิดหนึ่ง เวลาเราสร้างบ้านปุ๊บ จะต้องมีช่องว่างระหว่างบ้านกับตรง หน้าผาที่มันชันๆที่เราตัดลงเนี่ยอย่างน้อยๆ2 เมตร และตรงนี้เราจะต้องขุดร่อง ลึกลงไปเป็นฟุตแล้วก็ร่องนี้จะต้องอ้อมบ้านออกไป เพื่อให้น้ำฝนไหลลงในร่องแล้วก็ไหลอ้อมบ้าน เราไม่อยากให้น้ำฝนไหลซึมขึ้นมา ใต้ถุนบ้านดังนั้นการมีร่องนี้รอบบ้าน ให้น้ำไหลออกไปจึงเป็นสิ่งที่ช่วยให้บ้าน แห้ง และไม่มีปัญหาเรื่องความชื้นเลยแต่ถ้าหากว่า บางคน มีที่ slope ก็อยากใช้ slope ให้เป็นประโยชน์ในการสร้างบ้านตัด slope ลงมาปุ๊บ แล้วก็สร้างบ้านหลังใหญ่ครอบ บางห้องหนึ่งจะอยู่ข้างบน slope แล้วก็อีกห้องหนึ่งจะอยู่ข้างล่างแบบนี้ถ้าในกรณีอย่างนี้เราจะต้องตัดตรงนี้2 เมตร แล้วก็ทำร่องลึกตรงนี้เพื่อให้น้ำอ้อมออกไปให้ได้เช่นกัน ดังนั้นการสร้างบ้านในที่สูงสิ่งที่ควรระวังที่สุดก็คืออย่าให้กำแพงบ้านชิดกับผนัง ด้านสูงของหน้าผาที่เราตัดมันลง อันเนี้ย ทำให้บ้านหลายๆหลังมีปัญหาเท่าที่ผ่านมาโดยเฉพาะบ้านดิน นี่คือตัวอย่างการทำบ้านในที่ slope เราต้องขุดร่องทำร่องคอนกรีตอันนี้กว้างแค่เมตรหนึ่งแต่เป็นคอนกรีตก็ใช้ได้ แต่อันเนี้ย ก็เป็น slope แต่ขุดร่องเหมือนกันทำคอนกรีตเหมือนกัน แต่คอนกรีตตื้นและบางมากพอคอนกรีตร้าว ความชื้นก็ซึมเข้าไปใต้ ที่ในพื้นบ้านได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาฉะนั้นควรจะกว้างกว่านี้ นี่คือลักษณะที่กว้างพอดี อย่างน้อยๆ2 เมตรขึ้นไปแล้วก็มีร่องลึก รอบๆถ้าร่องระบายน้ำไม่ลึกพอก็จะมีปัญหาได้ส่วนลักษณะนี้ก็ประมาณฟุตหนึ่งนี่คือแคบเกินไปแบบนี้ไม่ควรทำแคบมาก ส่วนพื้นที่ที่เป็นราบเหมือนทุ่งนา มันจะเสมอกันหมด เราจะสร้างตรงไหนก็ได้ เราเลือกได้ง่ายมากแต่ถ้า เราจะสร้างในที่ราบอย่างเงี้ยเราควรจะต้องถมดินให้สูงขึ้น ถ้าเป็นทุ่งนาเนี่ยถมให้สูงขึ้นอย่างน้อย1 เมตรได้ดีที่สุด แต่ว่าการซื้อดินมาถมนี่มันจะแพง แต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการขุดสระ เอาดินจากสระมาถมสมมติว่าเรามีที่แบบนี้ เราอาจจะขุดสระตรงนี้ ชึกลงมา แล้วก็เอาดินจากสระเนี่ยมาถมฝั่งนี้ให้สูงขึ้น สูงขึ้นอย่างน้อย1 เมตรก็ได้แล้วเราก็จะสร้างบ้านข้างบนเนี่ย บ้านก็จะอยู่ในที่สูงเวลาน้ำท่วมขังมาเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องความชื้นดังนั้นหลายๆคนมักจะคิดว่าเวลาสร้างบ้านดินแล้วมีความชื้น แต่บ้านทุกบ้านถ้าเราสร้างในที่เสมอกันอย่างเงี้ย ถ้าที่มันเสมอกัน เวลาฝนตกเนี่ยมีโอกาสที่จะชื้นสูงมาก แม้ว่าจะเป็นพื้นคอนกรีตก็ตามแต่ถ้าเราสร้างในที่สูงบนแบบนี้ เราจะไม่มีปัญหาเรื่องความชื้นเลยนี่คือวิธีเลือก พื้นที่ง่ายๆในการสร้างบ้าน นี่คือตัวอย่างในการถมที่ให้สูงขึ้นจากระดับพื้นธรรมดาเมตร20 เมตร30เลยทีเดียวสูงกว่าต้นข้าว ถ้าเราถมให้สูงขึ้นโดยการเอาดินจากสระมาถมให้สูง ได้ประมาณนี้ เราก็จะรู้สึกสบายใจมากเมื่อ เกิดปัญหาน้ำท่วมขึ้นมา มันก็จะได้รับลมเย็นดีขึ้นกว่าปกติหลายเท่าตัว ส่วนหลังนี้คือที่สร้างไปแล้วหลังนี้สูงจากพื้นอยู่ประมาณเมตรหนึ่งประมาณนั้น ก็ถือว่า สบายแล้วก็ปลอดภัยเราจะไม่รู้สึกว่ามีความชื้นในบ้านเลย สร้างบ้านถ้าเราทำให้มันดีตั้งแต่แรกมันจะสบายใจและก็ปัญหาน้อยมาก